สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีครับผม วันนี้ผมครับจะมารีวิวจี้ใหม่ก็คือ <coughs> จี้ต้นซากุระครับ ไหนเอ่ยต้นซากุระ นี่ครับต้นซากุระครับผม โดยผมจะใช้เซตแบบนี้ครับผมจะเล่นเป็นฮาโลวีนจิ้งจอกจิฮิโร่ครับผมเอ้ยจิ้งจอกมาฮิโร่ครับแล้วก็จะมีหมวกในตำนานครับออกเกาะครับแล้วก็โข่งแห่งชัยชนะครับเป็นเบิร์นครับผมแล้วก็ป้ายแดงยึดพื้นที่ครับ เป็นขโมย marble 20%ครับแล้วก็ต้นซากุระครับ40% ผ่านจุดสตาร์ทครับผมก็คือว่าต้นซากุระครับมันมีคุณสมบัติก็คือว่าเมื่อตกยังพื้นที่ของตัวเองหรือยังพื้นที่ของทีม จะสร้างแลนด์มาร์คทันทีเลยครับถ้าออกนะครับ 40% ครับผมเดี๋ยวผมจะลองดูดีกว่าครับห้องลีกห้องลีกเป็นแผนที่โลกพอดีเลยครับมางั้นเรามาเล่นกันดีกว่าครับว่ามันจะ work หรือไม่ work ครับไป ย้ำนะครับว่าทั้งตกทั้งพื้นที่ของตัวเองและพื้นที่ของทีมนะครับคล้ายๆกับ skill ของ Dark จิ้งจอกสาวจิฮิโร่นะครับ ถามว่าใช้ยากไหมก็ยากพอตัวนะครับใช้ยากพอตัวเพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่อยากจะตกเมืองตัวเองอะเนาะครับเกมบางเกมนะครับ โอเคครับไปเลยครับ <coughs> เป็นไงครับเพื่อนๆจี้ตัวใหม่ เหมือนกับว่าจะหาง่ายแล้วก็จะหายากไปในตัวใช่ไหมครับบางคนก็หาง่ายบางคนก็หายากใช่ไหมครับ อ่ะ โอเคครับเราเจออะไรนะ ครับเจออะไรนะ คิวปัตตาครับผมคิวปัตตาธรรมดาครับ งั้นผมจะ10ได้ไหม โอเคได้อยู่ครับ ที่เล่นตัวนี้เพราะว่าที่เลือกเล่นตัวจิ้งจอกเสา มาฮิโร่วาเลนไทน์จิ้งจอกเสามาฮิโร่ครับเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ลงเมืองตัวเองแล้ว ยังไปยังพื้นที่ของ ยังเลือกไปยังพื้นที่ฝ่ายตรงในแถวเดียวกันได้ครับ เพราะว่าโอกาสที่เราจะตกเมืองตัวเองอ่ะ มันจะได้มีเยอะขึ้นครับ เบิร์นครับผม งั้นผมลงตรงนี้ดีกว่าครับ เขาเป็นเคียวปัตตาครับผมเขาก็จะมีนั่นครับ หมวกดำครับหมวกในตำนานครับผมเบิร์นครับกล่องบินครับผมแล้วก็ตุ๊กตา หมีกอบที่ถูกปลุกครับแล้วก็ พินัยกรรมครับ สายเมืองแพงครับผม สายเมืองแพงเลยครับ โอเค เบิร์นครับผม เขาต้องตกก่อนหลังนะครับงั้นเราจะลองเบิร์น2ได้ไหมได้ครับ เราจบได้เลยครับเนี่ยเบิร์น2ครับ ได้ครับ เบิร์น2ครับ จบเลยครับผม โอเคครับยังไม่เห็น skill จี้เลยครับ <laughs> งั้นขอจบก่อนนะครับโอเคโอเคขอโทษด้วยครับเดี๋ยวเราอีกเกมต่อไปดีกว่า ทีนี้ผมว่าถ้าใครยังไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่ามันได้มาอาจจะไม่ได้ใช้ครับเปลืองช่องเปล่าแต่ใครที่ได้แล้วก็ยินดีด้วยครับคุณได้300เพชร อาจจะใช้เล่นขำๆก็ได้ครับผม ไม่เจอสักทีครับการนั่งฟ้า โอเคครับไปเลย <coughs> เดี๋ยวผมจะลองเล่นตัวอีกตัวหนึ่งก็คือว่า จิ้งจอกสาวจิฮิโร่ปะจิ้งจอกจิฮิโร่ชุดว่ายน้ำครับผมซึ่งมี skill ตกเมืองตัวเองแล้วบิน
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
ครับเหมือนคล้ายๆกับตัวไอ้นั่นนะครับ
คนแรกทอยลูกเต๋า
โอเคครับเราเจอ ลาวีอองโรสปะ
ตาฉันแล้ว
ลาวีอองโรสครับ ทำอย่างเดียวครับเบิ้ลสี่ก่อนครับผม
Double 4
ลาวีอองโรสก็มีโข่งมีหมี
ตาฉันแล้ว
ไป 10ครับ เบิ้ล10ครับผม โอเคครับแล้วก็
ตาฉันแล้ว
ไป11ต่อกันครับ โอเคครับ
11
ผมว่าเขาต้องการ9แล้วแหละ นี่เราจะมารีวิวจี้จริงป่ะเนี่ย <laughs> เห็นไหมครับว่ามันใช้ยาก <laughs> ขอแก้ตัว โอเค
ตาฉันแล้ว
12ครับ
Double 12ตาฉันแล้ว
โอเคครับ 12ใช่ไหม
9
9ครับโอเคครับอาจจะเด้งปะ ไม่เด้งครับผม เขาเบิ้ล2ครับผม
2
เขาเบิ้ล2ครับ โอ้ skill เขาออกเลยครับเมื่อสร้างเมืองอาจจะแถมให้อีกตึกหนึ่งครับ แต่พอดีมันเป็นรอบแรกครับผมครับรอบแรกของเขา ครับ
12
นี่ครับ โอเค เราจะลองตกเมืองตัวเองแล้วกันครับ11ครับ
11
ดูสิครับว่าต้นซากุระจะออกไหมครับ ซากุระออกเห็นไหมครับจะสร้างแลนด์มาร์คได้เลยครับและตัวนี้จะ combo ครับ มันก็เลยจะแบบ ไม่เสียเที่ยวครับที่ตกเมืองตัวเองครับผม เข้ามาแล้วครับ11ครับผมว่าเขาต้องการให้การ์ดแดงของเขาออกครับ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล2ครับ
Double
10ซะงั้นนะครับโอเคไม่เป็นไรครับ
ใช้การป้องกันนะ
เขามีหมีกอบลินครับซึ่งมันจะแพงหน่อยครับ โอเคเราไม่ต้องสร้างครับเราไป12ครับ ได้ไหม9ครับผมไม่ถึงฝั่งฝันซะงั้น
เสี่ยง
โอเคงั้นก็ทิ้งไว้ครับ <coughs> เขาจะไปไงต่อครับ12ครับ
12
เมืองเราจะโดนยึดไหมนะ โอเคครับ ไม่โดนครับ
9
9ครับ ตกโอลิมปิกครับ
เลือกเมืองได้
เราจะลองไงดีอะ
ตาฉันแล้ว
12แล้วกันครับ ได้ไหมได้ครับ
Double 12
โอเคเราไม่สร้างครับเราก็จะ7ครับ ได้ปะโอเคได้อยู่ครับ เอาเมืองเขาก่อนแต่เมืองเขาแพงครับผม เมืองเขามีหมีไงมันก็เลยแพงหน่อย
แลนด์มาร์ค
แต่ต่อไปเราจะลองเบิ้ล4ดูนะครับเขาเอาเบิ้ล10ครับผมเบิ้ล10ครับ
เย้
เอาเมืองเราไปละ
เมืองถูกยึดไปแล้ว
เขาเป็นตัวธรรมดาปะใช่ครับตัวธรรมดาจะเป็นตัวธรรมดาจะเป็นนั่นครับ 34% ครับแต่ก็ไม่เพิ่มนะครับ เป็นอัตราไม่เพิ่มครับก็คงที่ครับไม่เหมือนตัว dark ครับตัว dark จะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งผมมองว่าตัวธรรมดานี่ถ้าเทียบกับ เบิ้ล4ครับถ้าเทียบกับโอ้ได้4ซะงั้นอะ ออกไหม ไม่ออกครับไม่ออกแล้วก็ไม่สร้างครับ <coughs> ตัวธรรมดานี้ถ้าเทียบกับ ตัวแอสตาครับ ผมว่ามันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ เพราะแอสตามัน 33% ก็จริงนะครับแต่มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ทีละ 3% นะครับ
แล้ว
โอเคครับงั้นเราไป12ครับ เบิ้ล4ซะงั้น โอเคไม่เป็นไร
แล้ว
เอาไงต่อดีอะ12ได้ไหม แต่เราเจอหมีนะ โอเคเราก็ต้องใช้นางฟ้าแล้วล่ะครับ
ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกัน
โอเคครับ
ยึดเมืองได้แล้ว
เราก็จะสร้างครับ แล้วเราก็จะไป ไงดีอะ เราจะไป6ดีไหม มันเสี่ยงมากเลยไป6แล้วกันครับจะได้ดูกันครับได้8ซะงั้นครับไม่เป็นไรครับ โอเค โคงออกไหมครับโคงออกครับเราต้องเอา3ครับโอเคครับจบลายไปครับผม โอเคครับก็ <coughs> เห็นความสามารถของ skill จี้แล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงมันออกยังไงใช้ค่อนข้างยากถ้าเทียบกับแปนแล้วอะครับเทียบกับแปนแล้วอะใช้ยากอยู่ ครับเดี๋ยวขอรีวิวจี้ก่อนนะครับยังไม่เล่นด้วยนะครับ โอเค ต่อไปเราจะเล่นแบบขำๆนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะหัวร้อนป่ะ เราจะเล่นเป็นตัวนี้ครับ <coughs> เล่นเป็นจิ้งจอกสาว จี้ฮิโร่ชุดว่ายน้ำครับ ผมจะเลือกกับการ์ดที่มัน combo กับจี้อันนี้ครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียโอกาสในการทอยลงเมืองตัวเองครับ นะ ใครมีเซตอะไรหรือว่าเล่นตัวอะไรกับจี้นี้ก็แนะนำผมได้นะครับ ก็เล่นตัวเนี้ยเซตเดิมนะครับผม ปะ <coughs> ไหวไหมเอ่ย ตัวจิ้งจอกสาวชุดว่ายน้ำครับจี้ฮีโร่ชุดว่ายน้ำนะครับมันจะมี skill ก็คือว่าบินด่วนเพิ่มเปอร์เซ็นต์ครับเป็นตัวแรกและตัวเดียวเลยปะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ อะไรอย่างหนึ่งนะตกเมืองตัวเอง
ที่สอง
27% ปะถ้าจำไม่ผิดครับตกเมืองตัวเอง 29% ครับไปยังพื้นที่ท่องเที่ยวครับสามารถบินได้เลย ก็ถือว่า combo ดีครับ เขาก็ใช้เป็นเทพโอดินนะครับก็จะมีแปนครับ โอ้เร็วจัง คราวนี้เขาก็สร้างแปนได้แล้วครับแปนเขาก็ทำงานนะครับ3ตึกได้ละ ก็มีแปนมีพินัยกรรมปะถ้าจำไม่ผิดมีพินัยกรรมแล้วก็โอ้ชนะโบเกมโบนัส3ครั้งด้วย มีพินัยกรรมมีแปนมีหมวก มีแปนมีหมวกพินัยกรรมแล้วก็แปนฟ้าครับอุปกรณ์เขียนแบบปลอมครับ เขาจะเอาไงเอ่ย เบอร์10ครับเขาก็ต้องตกก่อนละครับ มีเอ้ยอ๋อ บริจาคเมืองดีเนี่ยเขาไม่มีเมือง <coughs> โอเคครับเบิร์นอีกแล้วครับตกเกาะล้างครับไม่มีออฟออกจากเกาะด้วยครับโอ้ยมีด้วยเหรอ <laughs> แสดงว่าเรามองพลาดอ่ะเขาไป3ครับ งั้นเราจะลองไป10แล้วกันครับ โอเคครับ ต้องให้แปนออกนะครับเอ้ย ไม่ออกครับซี่ครับ โอเค ออกไหมครับ ออกครับ
ยึดเมืองได้แล้ว
ครับงั้นเราก็ต้องไป10ครับ บินด่วนออกไหมครับ บินด่วนไม่แสดงผลครับ
8
โอเค
ตาฉันแล้ว
เราลงตรงนี้ครับ จี้เนี่ยจี้ต้นซากุระผมว่าเหมาะกับด่านพวกแผนที่โลกอะไรเงี้ยครับด่านแรกๆอ่ะแผนที่โลกแผนที่ประเทศไทยแผนที่ของเล่นอะไรเงี้ย ครับเขาจะไงต่อเอ่ย โอเคครับเขาลงการ์ดดวงครับ แผนที่อ๋อโอเคลงเมืองเราครับไม่เป็นไร เราจะลองเบิ้ล4ครับ โอเคครับ2ครับ6ซะงั้นครับ
ใช้การป้องกันไหม ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
ลง5ครับ บินด่วนไหมครับ โอเคครับบินด่วนออกครับจบลายครับผม จบลายไปครั้งที่3ครับอันนี้ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เห็น skill ของจี้ใหม่ก็อย่างที่บอกครับเป็นจี้ที่ใช้ค่อนข้างยากครับแต่ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีแปนเราจะไม่ใช้แปนอะไรเงี้ยใช้จี้ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะมันก็รู้สึกว่าอุ่นใจครับเมื่อตกเมืองตัวเองก็เป็นแลนด์มาร์คพอเป็นแลนด์มาร์คปุ๊บ พอที่ของเราเป็นแลนด์มาร์คครับ ศัตรูคู่ต่อสู้เราอ่ะจะตัดเมืองของเราไม่ได้ครับ ก็โอเคนะแต่ถ้าสมมุติว่า ใช้จี้นี้ผมว่าใช้ตัวที่มันเป็นคล้ายๆของเอสตาครับตัวนั้นอะเหมือน หนูน้อยหมวกแดงหรือเอสตา มันจะใช้ได้ง่ายกว่าครับนะ ก็ดูไปแล้วกันครับว่าจี้ตัวนี้ดีไหม โอเคครับงั้นก็แค่นี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับที่รับชมครับมาถึงตรงนี้ครับ สวัสดีครับ